สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนวกรรมะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของนายด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างครับ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดสองต่อ ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบนะครับ แต่วันนี้วันที่แปดแล้วก็รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูกันได้เลยครับเหลือเวลาอีกแค่สองวัน คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดด้านของดาวอุดนะครับอุดตัวนี้แปลว่าสูงนะครับ แต่อะไรคือสูงล่ะ ก็คือดวงดาวที่เขาเรียกว่าตำแหน่งของดวงดาวที่สูงนั่นแหละนะครับ หรือเขาเรียกว่ามันมันสูงกว่าดาวอื่นนะนะครับ ซึ่งอุดเนี่ยมันแปลว่าดาวแห่งบารมีนะครับ วาสนาจะดีด้วยในดวงชะตาสำหรับคนราศีธนูเรามาดูกันเลยครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกนะครับ แบ่งออกเป็นสอง อี พี จะเริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์นะครับ จนถึงดาวพุธในคลิปนี้ อ่าคลิปที่สองจะเป็นดาวพฤหัสบดีถึงดาวราหู เพราะมันมีดาวแปดดวงแบ่งครึ่งหนึ่งก็คือสี่กับสี่เนาะ ตนุราศีธนูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอาทิตย์นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายแค่ดาวอาทิตย์ดวงเดียวก่อน หมายถึงว่า ข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วค่อยไปเปรียบเทียบกับดาวอื่นเอานะครับ เริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นอุดในราศีเมษเพราะปุตตะใช่ไหมครับ แต่ตามจริงอ่ะเราลบดาวจันทร์กับดาวศุกร์ออกไปก่อนนะ ดาวอาทิตย์มีผลข้างเคียงถึงสองราศีเลยเขาเรียกว่าตำแหน่งอุดมีสามราศีนะครับ อันดับแรกคือราศีมีน ราศีมีนอาทิตย์ถ้าอยู่ตรงนี้อาทิตย์นะคนราศีธนู เกิดราศีธนูนะอย่าเพิ่งฟังนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของคุณ เพราะอาทิตย์กำเนิดเนี่ยอยู่ที่ราศีธนูแล้ว มันจะไม่ซ้ำกันสองตำแหน่งเข้าใจไหมครับ อาทิตย์มีดวงเดียว มันไม่สามารถมีสองดวงได้ในดวงชะตา ถามว่าเอาอะไรมาพูด อ่าเราก็ต้องมีตำแหน่งนี้ได้สิ งั้นเรามาดูกัน ดาวรายเดือนจะมีอยู่แค่อาทิตย์ ดาวพุธและดาวศุกร์ ส่วนดาวอังคารใช้เวลาเดือนครึ่ง ดังนั้นตกไปนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ใช่ดาวย้ายในปฏิทินนะครับคือดาวที่จะไม่ย้ายคือจะต้องไม่พักเสริฐมนต์ เช่นดาวพุธเนี่ยพักเสริฐมนต์บ่อยมาก ในหนึ่งเดือนเนี่ยสามารถทั้งพักเสริฐมนต์ได้หมดเลยนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยก็ก็คือมันสมมติว่าเราเดินไปถึงเดือน กันยายนแล้วถอยหลังมาถึงเดือนสิงหาอย่างเงี้ยเดินหน้าถอยหลังอย่างเงี้ย ถามว่าปฏิทินเดินหน้าเรื่อยๆนะครับถูกมาเราเดินไปทีละวันทีละวันทีละวันอ่าเรากากบาทไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะถอยหลังได้ไงถูกปะดังนั้นดาวพุธจึงตกไปไม่สามารถมาเป็นปฏิทินของเราได้นะครับเขาเรียกว่าเดินถอยหลังด้วย ดาวศุกร์ก็ถอยหลังแต่จะช้ากว่า อ่าไม่ใช่จะน้อยกว่าดาวพุธบางทีบางเดือนก็เดินปกติหนึ่งเดือนเต็ม บางทีก็เดือนถัดไปถอยหลังอย่างเงี้ยครับอ่าส่วนมากดาวศุกร์จะถอยหลังอ่า ระยะหนึ่งเหมือนกัน ก็คือหมายถึงว่าไม่มากเท่าดาวพุธแต่ก็ยังถอยหลังบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับดาวอื่นมีถอยหลังหมดมีดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์ดาวราหูเนี่ยไม่ถอยหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์จึงเป็นดาวที่แบ่งเดือน ดังนั้นคนเกิดเดือนธันวาคม อาทิตย์ก็ต้องอยู่ในเดือนธันวาเอ่ออยู่ในราศีธนูถูกไหมครับอ่ะเข้าใจแล้วนะ ดังนั้นอาทิตย์ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลัง หมายถึงว่าไม่เดินหน้าเร็วไม่ถอยหลัง แต่เดินปกติเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์ในแต่ละเดือนก็จะไม่เท่ากันด้วย ขออภัยนะครับ มีเสียงไก่ข้างบ้านมันเข้ามาอีกนะไม่รู้ว่าพวกคุณได้ยินหรือเปล่านะต้องขออภัยในที่นี้ด้วย แต่ผมได้ยินเสียงชัดเลยนะโอเคหยุดไปละ อ่ามาอีกแล้วอ่ะโอเคช่างมันเพราะว่าผมไม่มีเวลาว่างที่จะต้องมาทำแล้วนะครับมีเวลาว่างแค่ตรงนี้เท่านั้นเพราะวันนี้ก็ช้าแล้วผมมาอัดคลิปตอนบ่ายนะครับเพราะว่าผมไปซื้อของของมาตุนที่บ้านไว้นะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยตอนกลาง ตอนสายๆไม่ได้ไม่ได้พยากรณ์เนาะโอเคทีนี้เรามาดูกัน อ่าดาวอาทิตย์นะครับมีตำแหน่ง อ่าเขาเรียกว่าอุดตั้งแต่ราศีมีนเขาเรียกว่า อุจจาวิราชนะครับหมายถึงก่อนขึ้นตำแหน่งอุดนะครับแล้วก็มีตำแหน่งหลังด้วยหมายถึงอาทิตย์ลงมาแล้วนะครับหนึ่งราศีเขาเรียกว่าอุจจาภิมุขนะครับอย่างผมเกิดราศีพฤษภแปลว่าผมได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขในดวงชะตาต้องไม่ใช่ราศีเกิดของตัวเอง นะครับแต่แต่อันนี้เป็นราศีเกิดของผมแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเป็นล็อกไว้ที่ลัคนาธนูปุ๊บเนี่ยคนราศีจะไม่มีสิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้เข้าใจไหมครับ จะไม่ได้อุดนะพูดง่ายจะไม่ได้ดาวอาทิตย์เป็นอุดหรือมหาอุดนะครับ แต่ว่าผมอ่ะมีลัคนาอื่นผมเลยสามารถเกิดในราศีพฤษภได้นะครับแต่ไม่ใช่ลัคนาพฤษภ อ่ะทีนี้ อ่า ผมเรียกว่าปีกแล้วกันนะนะครับข้างๆราศีเมษเนี่ยก็คือราศีมีนกับราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกว่าปีกผมจะเรียกเองนะปีกของมันนะครับของราศีเมษ อ่าดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงนี้มันมีเขาเรียกว่าไคลแม็กซ์ตรงที่ว่า ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดได้แต่ต้องเป็นองศานะครับจำไว้นะต้องได้องศาถึงจะเรียกว่ามหาอุดนะครับแต่ถ้าเป็นดาวจรเราเรียกมหาอุดได้เลยเพราะมันต้องผ่านทั้งราศีเมษทั้งหมดสามสิบองศาเข้าใจไหมครับ อุดเนี่ยผมให้สามองศานะครับก็คือก่อนหนึ่งองศาตรงกลางแล้วก็หลังนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยจะเกาะที่พรณีมหัทธโนฤกษ์นะครับเขาเรียกว่าพรณีฤกษ์เป็นฤกษ์เล็กนะครับแล้วก็เป็นฤกษ์ใหญ่คือมหัทธโนนะครับดังนั้นเนี่ยดูเมืองไทยเนี่ยกดอ่าเขาเรียกว่ากำเนิดที่ อ่าพรณีฤกษ์แล้วก็เป็นมหามหัทธโนด้วยนะครับหมายความว่า เสียของไปก่อนแล้วจะได้กลับคืนมาอะไรที่เสียไปจะได้กลับคืนมาราศีเมษเป็นราศีที่ดีทั้งหมดเลยฤกษ์อะนะครับดังนั้นใครมีดาวในราศีเมษจะดีมากผมยังมีดาวสามดวงในราศีเมษนะครับ ทีนี้มี อ่ะยกตัวอย่างประมาณนี้จบก่อนนะครับทีนี้อาทิตย์เป็น อ่า ปุตตะใช่ไหมครับอาทิตย์เป็นอุดในเรือนปุตตะแปลว่าคุณเจ้าโปรเจกต์นะอืมอาทิตย์เนี่ยมันหมายถึงการเริ่มต้นนะครับปุตตะแปลว่าเล็กๆแล้วก็เรื่อยๆด้วยดังนั้นจึงหมายถึงมันเป็นโปรเจกต์หมายถึงทำแล้วจบทำแล้วจบนะครับแต่ว่าถ้าอาทิตย์เป็นอุดในราศีเมษเนี่ยพอปุตตะมันหมายถึงไอเดียมันฟุ้งครับบางทีทำไม่ได้นะบางทีมันไม่ทันทำอะครับถ้าว่าจะทำอันนี้แต่ก็ทำไม่ทันก็จะทำอันนู้นก็ไม่ได้อีกนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าได้แต่คิดนะครับอาทิตย์เนี่ยมันเป็นปัญญานะครับหมายถึงความคิดนะครับหมายถึงปัญญาเพราะธาตุไฟเป็นปัญญานะอ่ะในทางฮวงจุ้ยก็บอกในทางไทยก็บอกว่าดาวธาตุไฟเป็นดาวปัญญาทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งตัวคุณเองแต่ของคุณเป็นปลายปลายธาตุจึงหมายถึงไฟที่เหมาะสมที่สุดเป็นไฟที่อบอุ่นนะครับ ไม่ใช่ไฟที่ร้อนแรงเหมือนราศีสิงห์อ่ะขอโทษสิงห์กับเมษนะครับสิงห์กับเมษเนี่ยเป็นธาตุไฟเหมือนกัน แต่ว่าสองอันนี้มันคือไฟที่ร้อนแรงแต่คุณเนี่ยเป็นไฟที่อบอุ่นละแต่คุณต้องถูกแรงกระตุ้นนิดนึงเพราะว่ามันจะมอดแล้วครับอ่าแต่เป็นไฟที่ไม่ร้อนเกินไปเข้าใจไหมครับอ่าใครอยู่ใกล้ก็อบอุ่นไปหมดนะก็คือมีทั้งข้อดีและข้อเสียเขาเรียกว่าไฟบัณฑิตนะราศีธนูเนี่ยเขาเรียกว่าไฟบัณฑิตนะครับโอเคก็คือไฟแห่งปัญญานั่นแหละที่เรามาดูที่ดาวจันทร์ต่อนะครับอย่าลืมนะอุจจาวิราชอุจจาพิมุขด้วยนะราศีข้างเคียงเนี่ยนะครับ ดาวจันทร์เป็น อุดในราศีพฤษภหรือมหาอุดได้นะครับก็คือแล้วแต่องศานั่นแหละนะครับแต่ว่าองศาไม่เหมือนกันนะบางคนอยู่ต้นบางคนอยู่ปลายบางทีบางดาวอยู่ตรงกลางเหมือนราศีเมษที่มีอาทิตย์อยู่นั่นแหละครับอ่ะดาวจันทร์เป็นอุดแปลว่าอะไรดาวจันทร์เป็นอุดเนี่ยหมายถึงผู้หญิง หมายถึงว่าดาวจันทร์คือผู้หญิงในดวงชะตาของตัวเองเข้าใจไหมครับถ้าสมมติว่าดวงนี้เป็นดวงผู้หญิงแปลว่าดาวจันทร์เป็นอุดแปลว่าคุณเนี่ย จะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรจิตใจที่มั่นคงนะครับแต่มันตกอริแปลว่ามักจะคิดลบอยู่บ่อยๆนะครับก็คือมีทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะว่ามา อ่าดาวอุดเนี่ยมันต้านต้านรับอริคือหมายถึงไม่ได้เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีข้อดีอยู่ถูกไหมครับเพราะว่ามันมีบารมีเพราะดาวจันทร์หมายถึงความมีระเบียบวินัยพอตกราศีพฤษภก็คือ เหมือนกับเขาว่ามีระเบียบวินัยเหมือนกันนะครับมีแบบแผนวางแผนซะก่อนนะครับแล้วอริปัญหาจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยดาวจันทร์มันหมายถึงความมีคือความละเอียดอ่อนนะครับส่วนราศีพฤษภมีแบบแผนละเอียดอ่อนแบบมีแบบแผน ทุกอย่างชนะหมดโอเคไหมนะครับผมบอกเลยนะไม่มีใครมาพูดแบบนี้หรอกครับไม่มีใครอธิบายเหมือนผมอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาทายคือทายเลยนะครับแต่ถามว่าอันนี้ใช้แก้ได้ตลอดชีวิตนะอืมใครมีตำแหน่งไหนก็จดจดเอาไว้นะครับ อะไรประมาณนี้เพราะว่ามีคนทาย โหราศาสตร์เป็นด้วยแค่ฟังผมมานานนะครับ คุณคิดดูว่าเขาเรียนเองได้ด้วยนะอ่าแต่ว่าเขาแค่บางทีตัดสินใจไม่ได้กันก็จะต้องมาถามผมมาดูดวงส่วนตัวนะครับแล้วก็ให้ผมฟันธงให้นะครับก็ถือว่าโอเคประมาณนี้คือผมไม่ได้ห่วงวิชาเลยไม่งั้นผมไม่พูดแบบนี้หรอกผมไม่อธิบายเยอะหรอกนะครับโอเคต่อไปนะครับ ดาวอังคารเป็นอุดคือยอดขุนพลนะครับยอดขุนพลหมายถึงหัวหน้านะครับ ดาวอังคารเป็นขุนพลเพราะว่า อารมณ์รุนแรง หมายถึงผู้กล้านะครับกล้าหาญกล้าที่จะทำทุกอย่างแบบว่า สมมติว่าตัวเองตัวเล็กแต่เจอคนตัวใหญ่ที่มีปัญหากับกันนะก็คือกล้าสู้นะครับถ้าเป็นคนปกติจะไม่กล้าแต่ถ้ามีอังคารเป็นอุดจะกล้าครับเป็นคนที่ดวงข่มผู้อื่นได้นะครับแต่ตามจริงดาวอุดมันข่มทุกทุกดวงนั่นแหละแต่หมายถึงอังคารเนี่ยมันหมายถึง คือสู้ยากอะครับอืมเช่นดาวศุภเคราะห์อะ อาทิตย์จันทร์ศุกร์พฤหัส พุธเนี่ย สู้ไม่ได้หรอกอังคารชนะนะครับเพราะอังคารแปลว่าความรุนแรงและหมายถึงการ action ด้วยแปลว่าไม่ได้เก่งแต่ปากนะแต่ทำเก่งมากเลยแต่เป็นคนไม่มีคือเป็นคนที่ไม่มีหัวนะครับก็ใช่ไหมคือหมายถึงไม่ได้หมายถึงว่าด่าเขาว่าไม่มีหัวนะแต่หมายถึงว่าไม่ชอบใช้สมองไม่ชอบใช้ความคิดแต่ใช้อารมณ์ใช้ความรุนแรงเข้าสู้หมายถึงใช้ร่างกายเข้าสู้อังคารแปลว่าความอดทนดังนั้นเนี่ยอังคารเป็นอุดเนี่ยยอด ยอดความอดทนเลยแหละคนนั้นเป็นคนที่อดทนเก่งมากนะครับแต่ ก็จะอารมณ์ด้วยนะครับหมายถึงเพราะความกดดันไงครับอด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 ทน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 สุดท้ายมันก็ระเบิดออกมานะครับ อย่างตอนนี้ อังคารกับเสาร์เล็งกันมันก็คือความกดดันที่แบบเต็มตัวระเบิดแล้วก็ในนราธิวาสที่ระเบิดนะก็คือเพราะนี่แหละก็คืออังคารกับเสาร์เล็งกันเพราะมันคือความกดดันอย่างยิ่งยวดนะครับอย่างสุดๆไปแล้วมันก็ต้องระเบิดออกมาเข้าใจไหมครับ ทีนี้นะครับอังคารเป็นอุดเนี่ยก็เหมือนกับทหารแต่ไม่ใช่ทหารที่ใส่ชุดลายพรางสมัยนี้นะเราพูดถึงสมัยก่อนนะครับก็หมายความว่าคือเหมือนคล้ายๆพระเจ้าตากครับคนที่เป็นหัวหน้าจะต้องดูดวงก่อนเนาะเพราะว่าถ้ามีดาวอังคารเป็นอุดเนี่ยเต็มตัว มีสิทธิ์จะชนะเพราะว่ามีดวงข่มคู่ขวัญคู่ศัตรูนะครับถ้าใครไม่มีอังคารเป็นอุดจะไปสู้กับใครได้ถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งหมดเนี่ย อ่านะครับราหูก็อ่อนไปดาวราหูคืออารมณ์มันไม่ใช่กำลังนะครับอังคารคือกำลังเพราะเป็นการ action ไงครับเสาร์เนี่ยก็หมายถึงความยากลำบากนะครับมันก็ยากเกินไปไงกว่าจะชนะได้ก็ต้องอังคารอังคารคือความเร็วนะครับอังคารคือความเร็วหมายถึงใจร้อนไง หมายถึง เอ่อเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับดังนั้นอังคารเนี่ยเป็นตัวกำหนดที่จะสู้หมายถึงว่าคุณจะทำอาชีพประมูลน่ะถ้าคุณมีอังคารเป็นอุดเนี่ยเตรียมตัวชนะนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งเพราะถ้าคุณไม่ใช้ความคิดเลย มันก็ยากนะครับเออมันจำเป็นต้องดาวพุธเด่นด้วยนะถ้าใครมีอังคารอยู่ตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าแสงสุภเคราะห์ถึงก็โอเคถือว่าเป็นเป็นเหมือนพระเจ้าตากเนี่ยครับก็คือหมายถึงว่าเป็นคนบุคคลวีรบุรุษที่ดีของประเทศไทยแต่ถ้ามีดาวบาปเคราะห์ถึงดาวอังคารปุ๊บคนนั้นเป็นคนเหี้ยมโหดเป็นคนที่อย่างทหารกราดยิงอะครับนั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละอังคารก็คือทหารคือตำรวจนะครับอ่ะก็กลายเป็นว่าอังคารอยู่ในเรือนกระดุมพระ อธิบายไปเยอะแล้วเนาะทีนี้มาเป็นของเราบ้างอังคารเป็นอุดในเรือนกระดุมพระแปลว่าขยันหาเงินนะครับอดทนเพื่อให้ได้ สิ่งตอบแทนกลับมา ถือว่าดีมากครับอืมอังคารในเรือนการเงินเนาะสำหรับคุณเท่านั้นนะครับต่อไปดาวพุธสุดท้าย ดาวพุธเป็นอุดแปลว่ามีคำพูดที่หนักแน่นมั่นคงเพราะมันมีทั้งอุดทั้งเกษตรอุดแปลว่าสูงแปลว่ามาก เกษตรแปลว่ามั่นคงก็แปลว่าคำพูดที่มีความน้ำมีน้ำหนักถ้าแปลแล้วนะนะครับแปลว่าคำพูดที่มีน้ำหนักคำพูดที่ ฟังแล้วมันมีเหตุมีผลนะครับเพราะดาวพุธอยู่ตรงนี้ฉลาดนะครับจะบอกให้แต่มาอยู่ในเรือนการงานแปลว่า เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของการพูดจะดีมากจะทำให้ชีวิตเนี่ยไปสู่ความเจริญได้ดีนะครับเพราะอุดมันแปลว่ามีบารมีไง คำพูดมีบารมีพูดแล้วมีคนเชื่อถือ นะครับถ้าตำแหน่งนี้นะผมจะมีตำแหน่งนี้ แต่ว่ามันได้แค่เกษตรไงมันไม่ได้อุดด้วยเพราะอุดแปลว่าหนักแน่นนะครับฟังแล้วมีมีหลักมีฐาน ขนาดผมพูดมีน้ำหนักนะคนยังไม่อยากจะฟังเลย เอาดีจะร้ายบอกมาเลยไม่ต้องมาพูดมากอย่างเงี้ยหลายคนคิดนะครับผมรู้ไม่ไม่จำเป็นต้องคือก็มีคนมาคอมเมนต์บ้างบางครั้งอะครับก็ไม่เป็นไรก็แค่ลบอะอืม พูดมาก็มีประโยชน์หรอกครับ ถึงมันอาจจะทำร้ายจิตใจผมบ้างก็เต็มตัวรับกรรมก็แล้วกัน การคืออ่ากรรมคือการกระทำคุณว่าอะไรผมยังไงก็ขอให้คุณได้อย่างนั้นเหมือนกัน ผมก็มีสิทธิ์จะพูดให้คุณได้แบบนั้นเหมือนกัน ตามจริงผมไม่ต้องพูดก็ได้เพราะกรรมมันก็ทำงานอยู่แล้วจำไว้นะครับกรรมมันงอกทุกเมล็ดมันไม่มีเมล็ดไหนที่ไม่งอกเพราะว่าการกระทำของเราเหมือนการหว่านพืช นะครับแล้วถ้ามันงอกขึ้นมาก็แปลว่าคุณต้องได้รับกรรมนั้นแน่นอนไม่มีทางหนีพ้นเพราะว่ากรรมตัวนี้แม้กระทั่งพระพุทธองค์ยัง หนีกรรมนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ